เวลา 15:04 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกนำคณะกรรมการร้านกองทัพบกและคณะกรรมการร้านสมาคมแม่บ้านทหารบกพร้อมคณะนายทหารกองทัพบกโครงการทหารพันดีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกองทัพบกในงานกาชาดประจำปี 2566 รายได้จากการออกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยของสมาคมแม่บ้านทหารบกประจำปี 2566 และรายได้จากการจำหน่ายผลิตผลโครงการทหารพันดีประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายดนันท์สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสารัตน์รัตนาวดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลในการสนับสนุนและพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนให้มีเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย พลเรือเอกธนิตกิติอัมพลประธานคณะกรรมการโครงการครบรอบ 90 ปีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการบริหารสมาคมนิสิตเก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟสมาคมนิสิตเก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาตินำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ 44 ประจำปี 2566 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนายสุกิจจันทองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้และที่ปรึกษาสมาคมสโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นำคณะกรรมการสมาคมและผู้สนับสนุนการดำเนินงานโครงการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลคนสร้างป่าออปครั้งที่ 6/2566 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายทองอินวงศธรและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 34711 เนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 47 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านคาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนานางกรกฎคุณาลังการนายกสมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการสมาคมปฏิบัติหน้าที่ระหว่างปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในเถียนเย่ผู้แทนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนำร้อยตำรวจเอกหญิงธมนวันชนะเกียรติและนางสาวประภาพรธนเรืองสกุลไทยผู้ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาหลักสูตรภาษาจีนกลางระยะเวลา1 ปีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสนี้พลตำรวจโทยงเกียรติมนประณีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 17:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเกษมวัฒนชัยนำคณะองคมนตรีและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสข้าราชการสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและคณะสภาผู้แทนราษฎรข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคณะสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและคู่สมรสประธานศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญข้าราชการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรองประธานศาลปกครองสูงสุดคณะตุลาการในศาลปกครองสูงสุดพร้อมคู่สมรสอธิบดีศาลปกครองกลางผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองข้าราชการฝ่ายศาลปกครองประธานกรรมการการเลือกตั้งกรรมการเลขาธิการและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประธานผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินคณะผู้ตรวจการแผ่นดินและคู่สมรสผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการปปชและคู่สมรสเลขาธิการคณะกรรมการปปชผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการสำนักงานปปช ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้บริหารระดับสูง และข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2567
เวลา 10:23 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา 2565 ระหว่างวันที่ 5-6 กันยายน 2567 ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเข้ารับปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 3,732 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาโดยผลิตบัณฑิตที่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมเป็นพลเมืองดีมีอาชีพมีงานทำรวมทั้งจัดการศึกษาวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่นในเขตพื้นที่บริการการศึกษาพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์และสภาพแวดล้อมโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนพันธกิจด้วยแนวคิดการสร้างวิศวกรสังคมให้ผู้เรียนมีทักษะสำคัญ 4 ประการ คือการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การทำงานร่วมกับผู้อื่น และสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชน รวมถึงในชุมชนท้องถิ่น ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้พัฒนา soft skill ให้นักศึกษาโดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคม ทั้งการจัดเป็นรายวิชาในหลักสูตร การจัดอบรมและออกไปปฏิบัติการตามพื้นที่ในชุมชน สามารถเห็นผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งยังดำเนินโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เน้นการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ครบทั้ง 15 โรงเรียนจาก 4 จังหวัด คือสงขลา สตูล พัทลุง และตรัง เพื่อให้ครูสามารถเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และช่วยพัฒนาครูใหญ่และครูวิชาการเพื่อพัฒนาทักษะด้านการนิเทศในชั้นเรียนได้อย่างถูกต้อง เป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ที่อาคาร Impact Forum ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้ง ประจำปี 2558 ถึง 2565 ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติในส่วนกรุงเทพมหานครเป็นวันที่ 2 เพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและยกย่องสถาบันที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องวันนี้มีพระสงฆ์รับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งรวม 19 รูป ผู้แทนสถาบันที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตรับประกาศเกียรติคุณ 50 หน่วยงาน ผู้บริจาคโลหิตรับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งรวม 1,599 คนศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นแกนกลางจัดหาโลหิตของประเทศให้มีปริมาณเพียงพอมีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากลสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยนับแต่ปี 2508 ซึ่งโลหิตยังคงเป็นยารักษาโรคที่ยังไม่มีนวัตกรรมใดๆมาทดแทนได้จึงจำเป็นต้องมีการรับบริจาคโลหิตจากเพื่อนมนุษย์เพื่อให้ได้โลหิตสำหรับช่วยชีวิตผู้ป่วยโดยในปี 2567 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้รณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือนหรือปีละ 4 ครั้งภายใต้โครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการกปร.และคณะไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนและผลการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่1พร้อมเชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานไปมอบแก่ผู้แทนกลุ่มผู้ใช้น้ำและชมนิทรรศการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพราษฎรในพื้นที่ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรของราษฎรสร้างขึ้นเมื่อปี 2538 แล้วเสร็จเมื่อปี 2544 ความจุ 3.60 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำช่วยเหลือประชาชน 7 หมู่บ้านของตำบลท่าขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน 1,120 ครัวเรือนส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรซึ่งมีการปลูกลำไยข้าวและพืชต่างๆจำนวน 2,500 ไร่ ปัจจุบันมีคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ 350 คน ปี 2567 จังหวัดลำพูนจัดทำโครงการปรับปรุงระบบผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่เมยไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงระยะทาง 2.5 กิโลเมตรพร้อมอาคารประกอบและระบบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อจัดทำระบบส่งน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรเพิ่มกว่า 600 ไร่หากแล้วเสร็จราษฎรจะได้รับประโยชน์ 135 ครัวเรือนขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการ